จริง
มันจะเกิดขึ้นได้จริงไหม
หนูเดี๋ยวนี้นะกำแพงที่มันเป็นแบบ คอนกรีตสำเร็จอ่ะ มีเยอะแยะ S SCG เป็นตลาดหลักทรัพย์และเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเขาขายเลยคุณสั่งเขาผลิตแล้วเขาขนไปถึงนั้นแต่ว่าที่เขาไม่ทำเพราะว่าบางทีบางที่อ่ะทางอ่ะมันเล็ก รถที่จะขนไอ้พวกพวกไอ้กำแพงสำเร็จรูปอะไปติดตั้งอ่ะมันลำบากแล้วบางทีหาช่างรับเหมาที่ไปติดตั้งอ่ะไม่ค่อยมีคนอยากทำมันกลัวกลัวตายกลัวเขมรมายิงเราก็ต้องใช้ทหารช่างเพราะเรามีทหารช่างอยู่แล้วรัฐบาลก็อนุมัติงบประมาณไปเสร็จเจ็ดหมื่นล้านทั่ว แปดร้อยกว่ากิโลเจ็ดหมื่นล้านมึงสร้างถนนมึงยังสร้างได้รถไฟใต้ดินยังสร้างได้เลยแล้วทำไมกะกำแพงง่ายยิ่งกว่ารถไฟใต้ดินยิ่งกว่ารถไฟ บี ที เอส ทำไมจะสร้างไม่ได้
ถึงรัฐบาลหน่อยไหมส่งท้าย
ฮะ อย่าเป็นรัฐบาลการละครในเมื่อได้รับการโปรดเกล้าแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่ถวายสัตย์แล้วแถลงนโยบายให้เริ่มลงมือทันทีเพราะว่าประเทศตอนนี้มันวิกฤตประชาชนคนไทยเดือดร้อนเศรษฐกิจไม่ดีตกงานการค้าขายกระเจ๊งหมด นะแล้วก็ตำรวจด้วยก็ต้องช่วยกันดูแลบ้านเมืองพวกหลบหนีเข้าเมืองตอนนี้สามสิบล้านคนแค่เขมรไม่ถึงร้อยคนพวกมึงยังเอามันไม่อยู่แล้วถ้าไอ้สามสิบล้านคนพวกนี้มันแข็งข้อขึ้นมาประเทศไทยจะตกเป็นเมืองขึ้นต้องเสียกรุงครั้งที่สามให้กับพวกต่างด้าวพวกนี้แหละเข้าใจไหม